สวัสดีครับ นานักตกปลาที่ติดตามช่อง River's hunter BFS ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาหมายแถว รอยต่อนครชัยศรีบางเลนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำล้นตลิ่งเกือบหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำทะเลหนุนสูง ก็ได้แต่หวังว่าจะมีปลาตามน้ำใหม่เข้ามานะครับ เช่นเคยครับถึงจะเป็นอุปกรณ์ชุดที่ท่านอาจจะเห็นบ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็วันนี้ผมมาในอุปกรณ์ของคัน Streamwork the new vilian 542 ULC นะครับ เวทสาย 2-6 ปอนด์นะครับ แล้วก็น้ำหนักเหยื่อ 1-8 กรัม ประกบคู่มากับรอก เจ้าแก่ตัวเขลอะตัวเดิมคู่มือผมนะครับ Shimano Aldebaran BFS 2016 ใส่สาย PE ของ Tommy Snow นะครับ เป็นสาย 0.6 shock lead นะ Shimano Osia 12 ปอนด์นะครับ แล้วก็ปลายสายเป็นเหยื่อ ลัวทักนะครับ รีทักลัวทักเป็นเหยื่อจีนนะครับ รุ่น 40S นะน้ำหนัก 2.6 กรัม ก็เหมือนเดิมครับ สีตองตองครับ สีตองเขียวแสด เหมาะกับ น้ำขุ่นๆแดงๆแบบนี้นะครับ ส่วนจะมีตัวไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอ้ มาแล้วครับนานาครับตัวที่หนึ่งครับ เดี๋ยวรอดูผลงานแล้วกันครับ น้ำแรงด้วยนะครับวันนี้ แล้วมุดอย่างเดียวเลย นี่ครับขึ้นมาแล้ว มุมกล้องไม่ได้จัดเลยครับเดี๋ยวดูกันครับ มาแล้วสวยๆเลย โอ้งับหมิ่นมากเลยครับ ว้าว โอ้โหใสสวยเลยนะครับ ขอจะเอา gripper ก่อน เจ้าสางเขียวตัวเดิมครับ หน้าฝนอย่างนี้น้ำขุ่นๆอย่างนี้ต้องเขาเหรอครับ โอ้โห ใสกำลังงามเลยนะครับ ครับ ย้ายหมายมาเจอตัวที่สองแล้วครับท่านผู้ชม มีไซส์อยู่นะครับเจ้าถิ่นก็ <laughs> กดดัน โอ้ยแล้วจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ยดูไซส์ครับ ขอจับปลาขอจับปลาไม่ได้ทำอะไรครับ จุ๊บโอ้ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดแล้วก็ปล่อยครับ ลงลึกซะด้วย สวยงามครับปล่อยเลยครับ ไปแล้ว เว้ย มาหาตัวต่อไปกันครับ อุ้ยลืมดูเบ็ด เกิดเบ็ดง้างไปแล้วโดนตัวที่สองนี่เรื่องเป็นเรื่องนะครับ นะยังปกติอยู่ครับ